<coughs> คุณ DR ด็อกเตอร์เดี๋ยวนี้ ว้าว ยินดีด้วยครับที่รู้จักกับด็อกเตอร์ในทางโลกนะ แต่ถ้าหากว่าด็อกเตอร์ในทางธรรม ก็มีภาษาพูดคำเดียวนะ เขาจะเรียกกันว่าพระอรหันต์นะฮะด็อกเตอร์ในทางธรรมนะครับนี่ภาษาลุงเป็นอย่างนั้นไปนะครับลุง น่ารักจังเลย น่ารักมากๆ <laughs> มาแบ่งปันช่วยเหลือผู้คนที่รักคุณลุงนะเชียนะเชีย Thank you very ครับลุงแซบดีนะเรื่องพวกนี้นะครับลุงแซบมานานแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยถือว่ามาแบ่งปันกันนะฮะในส่วนที่ท่านมีเท่ากับเท่าไหร่ลุงก็ไม่แซบแต่ลุงมี 100% และเกินต่างหากเพราะฉะนั้นคำว่าน่ารักมากๆก็คงจะเข้าใจ ลุงนะครับว่าลุงทำงานตรงนี้ ผู้คนที่เขาได้รับประโยชน์กันมากมายก่ายกองไอ้ตรงนั้นก็ขึ้นอยู่กับผู้ที่เขาได้รับโดยทั่วๆไปนะครับลุงก็ประมวลเรียบร้อยแล้วนะสิ่งที่ลุงมีลุงเป็นลุงใช้เวลากันมาตั้งแต่ปี37นะครับ นะเผยแพร่เผื่อแผ่แบ่งปันตั้งแต่ปี40นะครับมาถึงนี้นาทีมันเป็นปี65แล้วใช่ไหมครับ ก็คิดเวลาเองนะฮะว่า สิ่งที่ลุงทำมาตลอดก็หวังว่ามีผู้คนรับได้ถ้าหากว่าลุงจะ เฉลี่ยเป็นค่าเฉลี่ยนะครับ คนที่ติดตามลุงลุงจะรู้ทันทีว่า ท่านเหล่านั้นจะได้รับลุงไป ลุงประเมินแล้วนะครับว่าประมาณ 55% เกินครึ่งเลยครับ นะฮะ เมื่อเวลามันเกินครึ่ง55ต่อมันก็เป็น60 70 80เมื่อเวลามันล่วงเลยไปมากๆนานๆนะ5 ปี 10 ปีข้างหน้านะ ก็น่าจะได้เต็ม90หรือว่า 100% สรุปรวมความแล้ว จำไว้เลยครับ พวกเราเจ้าค่อยจะเป็นชาติสุดท้ายกันนะครับถ้าเข้าใจรูปแบบนี้นะฮะ ก็ยินดีอย่างยิ่งนะฮะคุณ ด็อกเตอร์ฮัมเหรอ นะครับโอเคนะฮะยินดีทุกประการที่ได้กรุณาแสดงความเห็นมานะครับ จะเป็นไปได้นะผมอยากจะให้เกิดขึ้นจริงๆนะ คือคนที่สูงวัย คนสูงวัยนี่จะมีสิ่งที่มีอยู่เฉพาะตน เป็นไปได้ไหมวันหนึ่งข้างหน้ารวมคนหัวงอกเข้าหากันนะครับลุงงอกว่าไปนู่นหลายๆคนคนไหนก็ตามที่หัวงอกมาอยู่ร่วมกันเพราะว่าของดีๆกับคนหัวงอกมันมีเยอะทีเดียวแหละครับ นะและคนหัวงอกเนี่ย จะเชื่อว่าน่าจะเป็นองค์ความรู้หนึ่งให้กับมนุษย์ในกลุ่มที่เกิดใหม่ใหญ่หลังตามมาลุงเชื่อเป็นเช่นนั้นแท้จริงประการใดให้เวลาเป็นเครื่องวัดกันแล้วกันระยะทางพิสูจน์ม้าเวลาพิสูจน์คำพูดของลุงนะครับท่านด็อกเตอร์ที่เคารพทุกท่านจบข่าวครับผม